กิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็คือ มันมีปัญหามาจากการที่ว่าในการจัดการเรียนการสอนวิชาฟิสิกส์ในระดับม.6 เนี่ย ค่านิยมของเด็กศึกษานารีเนี่ยคือจะต้องไปเรียนคณะแพทย์เพราะนั้นเด็กม.6 จะทิ้ง ฟิสิกส์แหละก็คือไม่เรียน จะไปสนใจชีวะเคมีซึ่งเขาจะต้องไปใช้ในที่เขาคิดว่าเขาจะไปเรียนต่อเพราะนั้นเราจะต้องจัดการเรียนการสอนยังไงให้เด็กเนี่ยสนใจวิชาฟิสิกส์ซึ่งในหัวข้อที่ผมเลือกใช้ก็คือในเรื่องไฟฟ้ากระแสตรงนะครับผมก็มีความสนใจก็คือตอนนี้ ทักษะการเรียนรู้ศตวรรษที่20คืออะไรวะ เอาต้องสอนแบบ STEM แล้ว STEM มันเป็นยังไงวะ ผมก็ พยายามหาความรู้อ่านก่อนวารสารของสสวทนะครับและที่ผมลงทุนมากเลยเมื่อต้นปีผมลงทุนนั่งรถจากกรุงเทพไปที่เชียงใหม่เพื่อฟัง Professor Edward Reeve นะครับจาก Utah University นะครับทั้งที่เป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยพยายามไปแคะว่า คืออะไรจะจัดการเรียนการสอน STEM เนี่ยเป็นยังไงจากการไปในครั้งนี้ทำให้ผมได้ไปเจอคนที่มีการจัดการเรียนการสอนแบบ STEM ในระดับมหาลัยที่คิดจะเป็นพวกที่ทำปริญญานิพนธ์อะไรเนี้ยก็ได้คำแนะนำเอาละผมจะจัดการเรียนการสอนแบบ STEM ในรายวิชาฟิสิกส์นะครับใน ระดับม.6 เนี่ยนะครับเพื่อให้เด็กเนี่ยสนใจเรียนมากขึ้น จัดเพื่ออะไรจัดเพื่อให้เด็กเนี่ยเกิดทักษะทั้ง4ด้านนะครับด้านวิทยาศาสตร์ก็คือเกี่ยวกับการทดลองเพื่อศึกษาความสัมพันธ์ของปริมาณต่างๆนะครับเรื่องไฟฟ้ากระแสตรง อันที่2ทักษะทางเทคโนโลยีนะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถเขียนภาษา C สั่งงานให้ไมโครคอนโทรลเลอร์ทำงานได้และนะครับที่สำคัญที่สุดเลยนะครับไม่ได้เอาใจ Microsoft นะครับแต่โปรแกรมนี้เหมาะสมกับการเขียนโปรแกรม interface กับชุดการทดลองเขียนโปรแกรม Microsoft Visual Basic นะครับ interface เก็บผลการทดลองจากชุดทดลองนะครับทักษะที่3ทักษะทางด้านวิศวกรรมนะครับ ในการออกแบบและก็การสร้างวงจรนะครับโดยใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับและสุดท้ายทักษะทางด้านคณิตศาสตร์นะครับก็ ใช้ในการวิเคราะห์และก็คำนวณผลการทดลอง แค่4ทักษะไม่พอคุณเรียนแล้วเกิดทักษะทางด้าน4ด้านแล้วนักเรียนจะต้องสร้างโครงงานขึ้นมา1โครงงานนะครับ ผมตั้งชื่อว่าโครงงาน STEM ศึกษาหรือว่า STEM Project นะครับจะต้องสร้างขึ้นมา จัดการเรียนการสอนนี้ใช้เวลาทั้งหมด8สัปดาห์ใน8สัปดาห์จะเป็น4สัปดาห์ที่ใช้ในห้องเรียนอีก4สัปดาห์เป็นนอกห้องเรียนนะครับ8สัปดาห์เพราะต้องมีการสร้างโปรเจกต์ด้วยมีขั้นตอนอยู่5ขั้น ขั้นที่1คือการเตรียมความพร้อมการเตรียมความพร้อมเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นการบูรณาการหลายสาขามากเพราะฉะนั้น ต้องมีสื่อสังคมออนไลน์เข้ามาช่วยอันแรกเลยนะครับเราเลือกใช้ OneDrive ในการอัปโหลดข้อมูลเพื่อให้นักเรียนไปดาวน์โหลดไปเตรียมตัวล่วงหน้านะครับ จากเอกสารที่นักเรียนดาวน์โหลดมานักเรียนยังไม่สามารถ ปฏิบัติอะไรได้เพราะมันเป็นพวกเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมแล้วก็การต่อวงจรเพราะนั้นนักเรียนจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมจาก YouTube ใน YouTube ผมจะอัปโหลดไว้4ตอนนะครับตอนแรกคือการเขียนโปรแกรมและการจรใช้ภาษา C แล้วก็ Microcontroller อีก3ตอนเป็นการเขียนโปรแกรมภาษา Microsoft Visual Basic อันที่2นะครับทางด้านวิศวกรรมก็คือนักเรียนจะต้องต่อวงจรมาก่อนนะครับเทคโนโลยีก็กล่าวไปแล้วว่าต้องเขียนภาษา C กับ Microsoft Visual Basic ส่วนทักษะทางวิทยาศาสตร์นะครับก็ก่อนเรียนจะแจกคู่มืออันนี้นะครับคู่มือการทดลองให้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่าจะต้องทดลองอย่างไรบ้างมีเรื่องอะไรบ้างซึ่งในนี้จะมีทั้งหมด4การทดลองเดี๋ยวจะกล่าวอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ในด้านคณิตศาสตร์นะครับนักเรียนก็ จะได้วิเคราะห์กราฟที่ได้มาจากการทดลองอย่างกราฟนี้เป็นกราฟระหว่างความต้าน กฎเรื่องกฎของโอห์มนะครับระหว่าง กับกระแสไฟฟ้านะครับพอดขึ้นมาหาความสัมพันธ์แล้วก็ต้องใช้ทักษะนี้ นักเรียนจะต้องใช้ทักษะทางด้านเทคโนโลยีเขียนขึ้นมา4โปรแกรมแต่ครูจะสอนให้นักเรียนเขียนแค่2โปรแกรมนี้ที่เหลือนักเรียนจะต้องสร้างขึ้นมาเองเพื่อการทดลองนะครับอันนี้คือบรรยากาศในการเรียนรู้บรรยากาศการเรียนรู้เนี่ยจากภาพจะเห็นว่านักเรียนจะได้ลงมือปฏิบัติจริงนะครับได้ทดลองนะครับแล้วก็เนื่องจากเป็นแลบฟิสิกส์นักเรียนต้องอาศัย ต้องแบกโน้ตบุ๊กมาจากบ้านด้วยนะครับเพื่อประกอบในการเรียนหลังจากนั้นเมื่อครบ4สัปดาห์ อีก4สัปดาห์นักเรียนจะต้องเอาความรู้ที่เกิดจากทั้ง4ปฏิบัติการนะครับเอามาใช้ในการสร้าง โครงงานที่เราเรียกว่าโครงงานทางด้าน STEM ศึกษาหรือว่า STEM Project โดยมีข้อแม้ว่านักเรียนห้ามสร้าง โครงงาน4โครงงาน4แลบนี้ที่นักเรียนเรียนไปนะครับตัวอย่างโครงงานที่ผมได้เอามาแสดงที่บูธแล้วก็ที่เอามาจำภาพนี้ก็คือนักเรียนได้ใช้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่อง การต่อวงจรและการเขียนโปรแกรมมาสร้างโครงงานที่ชื่อว่าชุดการทดลองหาค่าคงตัวของพลังโดยใช้หลอดไดโอดเปล่งแสง แล้วก็นักเรียนก็ได้นำไปนำเสนอในการประกวดโครงงานของเครือข่าย ห้องเรียนพิเศษภาคกลางตอนบนนะครับก็ทำให้เห็นว่าอันนี้เป็นกระบวนการทั้งหมดที่นักเรียนได้เรียนรู้ก็คือตั้งแต่เริ่มจนจบจนการสร้างโครงงานขึ้นมานะครับ